เราเล่นเพื่อตัวดูที่สุดนะโซมนะครับเราเล่นทันทีนะครับโอเค
เกมที่ 2นะครับ สงขลาแฟมิลี่พบ DKLA นัดแรกขึ้นนำก่อนแต่แพ้ไปนะสงขลาแฟมิลี่ แล้วยิงไกลฉลับลูกนี้ เข้าหรือยังอ่ะ เข้า เร็วไปแล้ว
แกยืนกลางแกไม่เดินกลาง
<laughs>
ผู้ใหญ่นะครับเด็กเล่นเล่นทู่ บอกเขาเพนะครับทู่เด็กๆสักนิดนึงเด็กๆเล่ว่า
แล้วต้นข้าวอุ้ย
ยุ่ง
ต้นน้ำนะต้นน้ำยิง
โอเค
ซ้ายเฉียวเสาออกไป เจอบีบเร็ว ลูกนี้ต้นน้ำแย่งได้ยังเคาะไม่ผ่าน หลุดมาจะเคลียร์แล้ว ไม่ได้ เป็นบอลสงขลาแฟมิลี่ ขึ้นเข้ามาเลมอนเลมอนเข้ากลางเลมอนเจอปั๊ม
ขอโทษขอเล่นด้วย ครับผู้สองในบอกเลยนะครับ
ยังไม่ได้
รุ่นอาวุโสนะครับหน้าผักกับแพนเตอร์นะครับหน้าผักกับแพนเตอร์นะครับ ก็บอกเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่กี่นาทีเลยนะครับ
ต้นน้ำดักได้
ในการสมัครได้เลย
ออกทางซ้ายเลมอนเดียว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 จะพลิกเจอซ้อน
เดี๋ยวหน้าเจ้าภาพจะติดที่ไหนเดี๋ยว แจ้งนะครับว่าเจ้าภาพจะอยู่ไหนนะครับ ตอนนี้หน้าของเอง
กระดกข้ามลูกนี้คิมเก็บไม่ได้
เราได้หน้าของนะครับเปิดเกมลุกแล้วนะครับตอนนี้เปิดเกมลุกแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอลเกมลุกหมดเวลาเลยนะครับ
ต้นน้ำยิงไกลแล้ว ฉลับ
โอ้โห รอนะครับ
ปาดเข้ามากัดฟีนเคลียร์ไม่พ้น เป็นบอสส่งขาไปไม่ได้ยิงเข้าไปเลยครับเสมอ 1-1 เลมอนให้ไปกองหน้าไม่ถึงแล้ว
ตอนนี้นะครับ
ต้นน้ำล็อกอยู่ต้นน้ำวน
นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นงานให้ดาซิดยังไม่อยู่นะครับยังต้องบุกนะครับมาช่วยดูแลบอลกัน
กัปตันคืน ลูกนี้ โด่งมายังติด
นะครับ
ต้นน้ำเคลียร์ลูกนี้เก็บไม่ได้ แล้วซิดเจอเข้าเร็ว ต้นน้ำหลบต้นน้ำยิงไกลซ้ายยังติด ขวาซ้ำอีกทีหนึ่ง ยังไม่ได้ เล่นสั้นมาลูกนี้คิมไม่เข้าคิมถอย
ครับ สำหรับการแข่งขันนะครับในคู่ที่หนึ่งนะครับเรา 11ก็มานะครับมาก่อนนะครับไป11 ชนะ 1-0นะครับคู่ต่อไปก็รู้นะครับมาแพ้
แล้วให้ไปฟาลุก ดีดมาทางขวา ขึ้นทางขวากัดฟี นเจอแย่พลิกลูกนี้ไม่ได้
เตอร์นะครับมาแพ้เตอร์เป็นคู่ที่สองนะครับ
กัปตันบังอยู่
ในลูกพี่นะครับลูกพี่
กัปตันพลิกมาเอาให้ลูกนี้ไม่ดี ฟางขึ้นมา ลูกนี้คิมไม่ถึงเจอเคลียร์ทิ้ง ทุ่มเข้ามาคิมเข้าไป กรรมการปล่อยเลมอนหลบ เลมอนเจอบังจะแหวกไม่ได้กัปตันบังอยู่กัปตันพลิกกลับเลมอนแตะได้ ปั๊มตรงกลาง DKL ขึ้นมาติด แล้ว ยิงลูกนี้ติดออกไป DKL ทุ่มเข้ามากัปตันแย่ทิ้ง ลูกนี้แตะ เจอแย่แล้วคิมลูกนี้ติดครับแล้วกัปตันขึ้นมายังติดอีก พลิก กลางรับเบอร์ 5 ของ DKL นะน่าจะเป็นตัวดึง ไม่เคยเห็น
ครับวันนี้เรานะครับ
โด่งขึ้นมาลูกนี้กองหน้าเก็บไม่ได้
ได้ โพสนะครับ เอาโฟโต้นะครับเอาโฟโต้นะครับรูปภาพที่ติดตามได้ในเพจของพีดีบ้านดอนขี้เหล็กนะครับพีดีบ้านดอนขี้เหล็กนะครับสามารถเข้าไปดูภาพได้เลยนะครับ
ฟาลุกเอาลงลูกนี้เจอคิมเข้าไปเบียด
ในเพจพีดีบ้านดอนขี้เหล็กนะครับรูปภาพ นะครับ
บอล
การแข่งขันนะครับรูปภาพการแข่งขันนะครับทั้งหมดเลย
ขี้เหล็กกระดกลูกนี้ติดเลมอน เลมอนเข้าไปดันอยู่
สามารถไปเอาได้นะครับ
กระดกขึ้นมาติดต้นข้าว
ในเพจพีดีบ้านดอนขี้เหล็ก
เอาต้นน้ำ แล้วข้างหน้าแหวกข้างหน้าแหวกไปไม่ได้
ครับ
ยิงไกลเลย
ทีมกีฬาได้ที่
ไม่มีอะไร โอ้ลูกไม่มีอะไรแต่รับหลุดเข้าไปเอง
ทีมกีฬาได้ที่
แม่ โอ้โห เตอร์ครับลูกนี้ใช่ประตูอาชีพนะ
นักเตะอยู่ห้องนะครับคุณละ8 นาทีนะครับเราล่างทีนะครับ2
โอ้ลูกนี้ให้สั้นไม่ได้อีก
นาที นะครับแล้วก็
ฟานเตรียมนะครับ
ลงจอเตรียมตัวได้ตลอด
ฟานกำลังจะลง
นะครับเตรียมตัวได้ตลอด ครับถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปกับทีมถ่ายรูปก่อน
กำลังจะเปลี่ยนตัวสงขลา ฟานลงมา น่าจะเป็นหน้าเป้า ต้นน้ำพลิกกลับมาเจอครับ กัดฟีนจะไปฟาลุกจี้ ฟาลุกเจอกับตันจิ้มทิ้ง ฟาลุกทุ่มเข้ามาเจอฟาน ฟานบางคิมมงต่อฟานได้ฟานจะไป เป็นทัดบอลออกฟาน เป็นฟรีคิกของสงขลาแฟมิลี่ เลมอนยิงติด ต้นน้ำไปแย่อยู่ ขึ้นมา ต้นน้ำบังต้นน้ำยิงยัดซ้าย ต้นน้ำซ้ำอีกทีโอ้โหเฉียวออกไป KL เบิร์ขึ้นมา หมดครึ่งแรก DKL ขึ้นนำ 2-1 ขาแฟมิลี่ยังมีเวลานะ จะเอาคืนได้ไหม
ปิดตูเดี๋ยวนี้ครับปิดตูด้วย ครับบอลเตะวันนี้นะครับทางนาทวีอะคาเดมี่กับสงขลาแฟมิลี่อะคาเดมี่นะครับที่แข่งขันอยู่นะครับในสนาม นะครับ
เลมอนทางซ้ายเจอบังอยู่ ขึ้นมา ซิดแปะคือลูกนี้ไม่ดีได้นาวา โอ้นาวาไม่เห็นฟาน ขึ้นมากับตันแย่เลมอนมาช่วย ซิดแหวกไปแล้วยิงไกลลูกนี้ กัปตันพลิกกลับมาโอ้ให้ไม่ดี ปาดมาทางขวาฟาน ฟานไม่ถึงแล้วลูกนี้ฟานเข้ามาแย่ง เคลียร์ทิ้งเสร็จ เอานาวาแย่งได้ลูกนี้ เป็นฟรีคิก ฟานฟานฟานขอด่ะ
ต่อไปนะครับ
ลูกนี้ฟานขอเองนะ
นายบรรลุกับมุง ผู้เรา นายบรรลุผู้เรา
ปั่นลูกนี้โอ้เซฟ เคลียร์ทิ้งออกไปได้แล้วยังไม่ออกกัปตันลูกนี้ช้านะ
12 ปีนะครับ ที่กับ
บอลลั่นออกไปแล้ว
มาผมเลยว่าผมเลย
เป็นลูกทุ่มนะแล้ว ต้นน้ำกระดก คัดฟีนเข้ากลางลูกนี้เลมอนเข้าเร็ว ออกทางขวาซิด เลมอนจิ้มทิ้งมงขึ้นมา กัปตันบังออกไป วางยาวๆขึ้นมาข้ามมา ขึ้นก็มาฟานบังอยู่ฟานพลิกไปเลยฟานพลิกไปเลยลูกนี้เปิดเข้าในติด เลมอนเอาลงลูกนี้ยาวไปหน่อยโอ้ ยังไม่ละเอียดพอนะเดนน่า โอ้พอลูกยิงลูกนี้ไม่มีอะไร โด่งขึ้นมาโอ้โหล้นไปอีกครับเตอร์ น่าเสียดายนะถ้าว่าแพ้ด้วยลูกรับหลุดนี่ เอาครับนาวาเก็บได้โซนอันตรายแล้วพลิกลูกนี้โอ้ช้า ช้าครับทำอะไรไม่ได้เลยลูกนี้ ขึ้นมาลูกนี้ตวัดต่อโอ้จับไม่อยู่อีกนาวา โอ้โห เลมอนวิ่งบีบลูกนี้แย่งได้แล้ว วนกลับมาออก ยังไม่ได้ ขึ้นมากัปตันโด่งลูกนี้ฟานเอาลงสวย ฟานแปะ ฟานขึ้นมาเลมอนจะวน เลมอนปั่นลูกนี้ ไม่เท่าไหร่ แล้วแถวสอง โอกาสยังมีนะแต่ว่าทำไม่ได้ขึ้นมา เข้ากลาง ล้นไปครับได้นาวาจะแหวกแล้ว นาวาโอ้นาวาไม่ให้ ดักสวยครับลูกนี้ แล้วยกมาลูกนี้เสร็จนาวาตัดเข้าในนาวาออกทางขวานาวายิงเลยฉลับ ฟานว่างอยู่ฟานว่างอยู่ไม่รีบโถไม่รีบฟานว่าง เรียบร้อยยาวยังนะ แม่สูตร เบาไปหน่อย เตะทิ้งออกไปเลย ทุ่มก็มาแปะคือลูกนี้ไม่ดีอีกครับโอ้ DKL ยก ฟานลูกนี้พลิก ดกเข้าในเจอบังโอ ยิงติดลูกนี้นาวา มองยังนาวาไม่ให้โอ้นาวาเสียบอล แล้วเลมอนลามาช่วย โอ้ลูกนี้ไม่ได้ นาวายังไม่รอด แล้ว ยกลูกนี้ไม่ผ่าน กัปตัน ขึ้นมาลูกนี้ฟานแย่งเฉยเลย ฟานเจอแย่ กัปตันมองแล้วยิงไกลโอ้ลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลย ขึ้นมาลูกนี้ต้นน้ำเก็บได้ต้นน้ำซัดไกล ฟานเบียดอยู่ ฟานได้ฟาว
ครับ ทีหลังนะครับทีหลังนะครับเรา
โอ้ย
โซ่นะครับคอมพิวเตอร์ ครับตอนนี้ยัง0-0นะครับเสมอในแต้มคนละแต้มนะครับชนะ3แต้มแพ้0แต้ม
กัปตันลูกนี้ให้สวย
แต้มนะครับ
แล้วนาวาถึงนาวาช้าโอ้
แพ้
แม่ลูกนี้ ฝ่าลุกลูกนี้ไม่ผ่านแล้วเจอเคลียร์ทิ้งโอ ลูกนี้เลมอนได้เลมอน ฟานมันสูงไปเพื่อนจ่ายไม่ได้ นาวาเก็บบอลไม่ได้ ฟานถึงก่อนลูกนี้ดีดลูกนี้เบาไปอีก โอ้โหลูก ต้นน้ำก็ให้ไม่ตรงนะ ฮะ
เราดูฟรีคิกนี้มาที่
เอาลงลูกนี้สวย ฟานลูกนี้วางสวยแล้ว นาวา
ทีมนี้นะครับทีม
โอช้าอยู่ครับแล้วไม่ได้แล้ว
แฟมิลี่ นะครับหรือไม่ตรงนี้ก็ยังชิดนะครับประตูเลยนะครับอาจจะเด็กถูกเปลี่ยนได้นะ นำไปเร็วนะครับนำไปเร็วทีมนะครับ
แม่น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  ฟานลูกนี้เปิดข้างไปเลมอน
0 นะเวลายังอยู่ครับเวลายังอยู่สำหรับเซนเตอร์นะครับเวลายังอยู่
หลบ เลมอนให้นาวา
นะครับยังอยู่
ตวัดเลย ยังติด ทุ่มขึ้นมา เป็นบอลของ DKL เตะออกไป
ครับผมกันก็ร้อนคุณไปก็ร้อนเลยครับไปหาดูนะครับ
นาวา ฟานตามมาแย่ง นาวาพลิกนาวายิงซ้ายฟานซ้ำลูกนี้โอ้ชนคานฉลับชนคานโอ้